ก็วิธีตรวจเช็ค UPS เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่มี UPS แล้วก็เปิดไม่ติดนะฮะอย่างเช่นตัวนี้นี่ เปิดไม่ติดนะครับเสียบปลั๊กเปิดก็ยังไม่ติดนะฮะ ก็สันนิษฐานข้อแรกเลยก็คือว่าแบตเตอรี่หมด อ่าทีนี้จะรู้ได้ไงว่าแบตเตอรี่หมดคุณก็ต้องมีเครื่องมือวัดนะครับอย่างเช่นพวกมิเตอร์ต่างๆอันนี้ก็เป็นมิเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับเป็นแบบปากกาก็ใช้มิเตอร์แบบไหนก็ได้นะครับที่วัดวัดและเห็นค่าออกมา อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะวัดตัวเลขให้ดูนะครับ อ่าวัดแบตเตอรี่ดิมีไฟเท่าไหร่นี่ มีไฟมีแค่สี่โวลต์เองแบตเตอรี่ที่ดีนะครับ UPS จะเปิดติดได้ต้องมีไฟอย่างน้อยๆสิบโวลต์ถึงจะเปิดติดนะครับอันนี้ตีได้เลยว่าแบตเตอรี่เสีย เช็คแบบเบื้องต้นเลยนะครับ ก็ถอดออกมา ส่วนใหญ่ UPS ที่ใช้ไปนานๆเนี่ยครับอย่างปีสองปีเนี่ยแบตเตอรี่มันจะเสื่อม นะฮะ นี่ เขย่าแล้วได้ยินเสียงนะฮะ อันนี้ตัวแผ่นธาตุมันเสียไปละอย่างตัวนี้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ขนาดเก้าแอมป์นะครับก็ UPS ไซส์นี้สามารถใส่ได้ตั้งแต่ ตัวห้าแอมป์ถึงเก้าแอมป์นะครับถ้าแอมป์ห้าแอมป์ก็จะสั้นครึ่งหนึ่งของตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ระยะเวลาในการสำรองไฟก็จะน้อยลงนะครับก็ทางที่ดีก็ใช้ประมาณสักหกแอมป์ถึงเก้าแอมป์นี่นะครับถ้าเกินเก้าแอมป์เนี่ยมันจะใส่ใส่ในล็อกนี้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ test ดูนะครับว่าถ้าเราไปซื้อแบตเตอรี่มาใหม่แล้วอ่ะมันจะสามารถใช้งานได้ไหม นะฮะก็ตัวนี้ผมมีแบตเตอรี่เก่าอยู่ ก็มีไฟอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็เอามาลองเสียบดูนะครับ เป็นตัวสิบสองโวลต์เหมือนกันแต่แอมป์เยอะนิดหนึ่งตัวนี้แดงใส่บวกดำใส่ลบนะครับ ก็ใส่ให้ถูกข้างถ้าใส่ไม่ถูกข้างก็ฟิวบนบอร์ดมันก็จะขาดนะครับ นี่ผมลองเปิดดูใส่เสร็จแล้วเปิดเครื่อง ถ้าเครื่องใช้งานได้ปกติเสียแค่แบตเตอรี่นะครับก็จะสามารถเปิดติด เช่นตัวนี้นี่ อย่างที่เห็นตัวนี้ก็คือเปิดติดและแบตเตอรี่มีอยู่นิดหน่อยสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ตัด อันนี้แสดงว่าตัวเครื่องใช้ได้คุณไปหาซื้อแค่แบตเตอรี่มาเปลี่ยนนะครับถ้าทางที่ดีก็หาซื้อไซส์นี้แหละไซส์เดิมของมันนี่แหละก็สิบสองโวลต์เก้าแอมป์ก็ประมาณสักหกร้อยถึงแปดร้อยบาทฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่อยากจะซ่อมเองนะครับสวัสดีครับ